ขันดิน ขันดิน เจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าได้ยินเราไหม เรารักเจ้า ขันดินเราขอโทษ เจ้าไปไหน ขันดิน
เสียงใครกัน เจ้าเรียกหาใคร เสียงดังรบกวนข้านัก
องค์ท้าวสักกเทวราช หม่อมฉันมิได้ตั้งใจล่วงเกินพระองค์ เพียงแต่ กำลังตามหาขันดิน
ขันดิน ตอนนี้เขาไม่ใช่ขันดินของเจ้าแล้วเนตรมุนี เขาคือเทพขันแก้วบุตรของข้า พอเขายิ่งใหญ่แล้วก็เสียดายเขาขึ้นมาหรือ
หาใช่เช่นนั้นไม่เพคะ หม่อมฉันเพิ่งรู้ตัว ว่าตัวเองรักขันดินมากเพียงใด หม่อมฉันแค่อยากจะขอโทษขันดิน
เราส่งขันดินไปจุติแล้ว เจ้าจะไม่มีวันได้เจอขันดินอีกต่อไป
ไม่นะ ท่านพระผู้เป็นใหญ่ ได้โปรดส่งหม่อมฉันลงไปจุติบนโลกมนุษย์ เฉกเช่นขันดินด้วยเถิดเพคะ หากเราคู่กัน ก็ขอให้บุญนำพา
ข้างล่างนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่เจ้าใฝ่ฝันไว้
เพคะ ถึงหม่อมฉันอยู่บนนี้ ก็หามีจิตใจไม่ หัวใจเต็มไปด้วยตาบาปของความรู้สึกผิด มีแต่จะสร้างกรรมสร้างทุกข์เพคะ
เจ้ารักเขามากเลยอย่างนั้นเหรอ
เพคะ
รักมากพอจะสละดวงตาที่เจ้ารักมากเช่นกันได้หรือไม่
ได้เพคะ
แม้ได้พบเจอก็มิอาจได้มองเห็น
หม่อมฉันยอมเพคะ
ถ้าเช่นนั้นเราก็ไม่ขัดประสงค์ ขอให้เจ้าโชคดี
ลูก
ท่านพี่ เราได้ลูกสาวเพคะ
ชื่นอารมณ์น้องน่ารักไหมลูก
มีเพคะ ลูกตาบอด
ฮะ
เจ้าคงหิวสินะ สุริยะน้อย ต่อจากนี้ไป เจ้าไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่เทวดาแต่เจ้าคืออสูรที่เกิดขึ้นจากคำสาปของข้า เลือดแห่งคนพาล วิญญาณแห่งความอาฆาต แรงปรารถนาอันไม่สิ้นสุด จงแทรกซึม ความแค้นของข้า จงฝังเขี้ยวไว้ในหัวใจเจ้า จงลุกเป็นไฟ
ตะเถนตายโหง
พวกมันมาหรือยัง
มาแล้วเพคะ มีราชบุตรและราชธิดากำเนิดที่เมืองไตตึงเพคะ
งั้นก็คงถึงเวลาแล้วสินะ อสูรน้อยของพ่อ พ่อจะสอนให้เจ้าทำลายล้าง จงดูเป็นขวัญตาซะ
ข้าต้องขอคำนวณดูอีกสักคราหนึ่ง อะไร
ตะเอ๋
รีบไปตามนั้นคุณ ไม่น่าเป็นไปได้ อะไรกันเนี่ย
หลับปุ๋ยเลย
เป็นไปไม่ได้ หนี หนีหนี หนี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 
อะไรกันท่านโหร พูดเบาๆก็ได้ ลูกของเรากำลังหลับอยู่
หนีเถอะพระเจ้าค่ะ พระองค์ต้องหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด โปรดทอดพระเนตร นี่คือเคราะห์ร้ายที่ ข้าพเจ้าทำนาย
ท่านโหรไม่เอานะ เยอะไปแล้วนะ
ไม่ ท่านต้องฟังข้า นี่ไม่ใช่แค่ลางร้ายแต่มันคือคำเตือน คู่กรรมของทุกคนที่นี่ กำลังมา ถ้าไม่ทรงเชื่อ ทุกคนที่นี่ จะตายกันหมด
ฆ่าทุกคนที่เจอ เว้นเพียงสองทารก ฆ่ามัน
หม่อมฉันละเพคะทรงสั่งมารตะไลมาได้เลยเพคะ
อยากจะกินใครก็กิน
โอ้ย ขอบพระทัยเพคะ
พวกมันรู้
ที่เจ้าทำบ้าอะไรหยุดนะหยุด
ไม่ได้
เอาลูกเรามานี่
พระบาโอรสพระธิดา
ท่านโหนหยุดได้แล้ว ขุนศรี จับมันไปลานประหารบัดเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะอย่าพระเจ้าไม่พระเจ้าค่ะเชื่อข้าพเจ้ามันกำลังมามันกำลังมา มันกำลังมา
แสงจันทร์อย่าส่งเสียงดัง อย่า เดี๋ยวพวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ หากพี่เป็นอะไรไปพี่ฝากลูกด้วย
หัว
คุณศรี พาทุกคนหนีไป แต่ ไป
พระเจ้าค่ะ
เอาหนู
ไปเร็วไปเร็ว
พระมเหสีเชิญเสด็จทางนี้พระเจ้าค่ะ
ไปเร็ว
เร็วพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย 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 มือสั่นต้องฟันหัวมันสิเฮ้ย เฮ้ยไอ้ผลเฮ้ยมาแล้ว เจ้าหนุ่มหัวสี
มือเผือกมือสัน
พวกเราจะไม่ยอมตาย จนกว่าจะได้เห็นว่าพระองค์ทรงปลอดภัยพระเจ้าค่ะ จุดอ่อนมันอยู่ที่หัวกะโหลกพระเจ้าค่ะ
งั้นเหรอ งั้นตัวนี้ข้าจัดการเอง
โอ้ ถูกใจ ใช่เลย โอ้ย
ถอยเร็ว เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ไปเร็ว
อ้าวพอยอดดวงใจของข้าจะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ
ดาวแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
แสงจันทร์
เจ้าพี่
แสงจันทร์ ลูกพ่อ
เจ้าพี่กลับมาแล้ว เราอย่าแยกจากกันอีกเลยนะเพคะ
ได้สิ พี่จะไม่ทิ้งพวกเจ้าไปไหนอีก พี่สัญญา
ขอเดชะ ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัย เรารีบไปจากที่นี่กันก่อนจะดีกว่านะพระเจ้าค่ะ
แสงจันทร์ เราไปจากที่นี่เถอะ
เพคะเจ้าพี่
รีบเสด็จพระเจ้าค่ะ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ทหารเฝ้าประตูลับนี้ไว้
เจอแล้วอยู่นั่นไง ไม่ได้สิ จะเข้าไปแบบนี้ไม่ได้ สวยขนาดนี้ใครจะอดใจไหว เนื้อคู่ของข้ารอข้าก่อนข้ากำลังจะไปหา
ต่อจากนี้ไป ที่นี่คือบัลลังก์แห่งความตาย
เชิญเสด็จทางนี้พระเจ้าค่ะ เชิญพระเจ้าค่ะ
เราหนีกันมาไกลพอควรแล้ว คงจะปลอดภัยแล้วล่ะ งั้นเราพักตรงนี้ก่อนดีกว่า
เพคะเจ้าพี่ ลูกๆน่าจะ หิวแล้ว น้องขอตัวไปให้นมลูกก่อนนะเพคะ
ได้จ้ะ ระวังตัวนะ
เพคะเจ้าพี่
ข้าละนับถือพวกท่านจริงๆหมื่นสารหมื่นเผือกสภาพแบบนี้ยังหนีกันออกมาได้อีก ฟันไปกี่ตัวละนั่น
จะกี่ตัวข้าไม่ได้นับหรอก ในใจนี่ข้านึกถึงพระพักตร์ของพระโอรสกับพระพักตร์ของพระธิดาอย่างเดียวเลย
ฟันไม่ยั้ง
ท่านโหน
พระเจ้า
ข้าขอโทษเจ้านะ ที่ข้าไม่เชื่อเจ้าตั้งแต่แรก
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ
นี่เราก็หนีกันออกมาได้แล้วมีอะไรต้องเครียดอีก มันจบแล้วนะท่านโหน
ยัง มันยังไม่จบ มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
ยิ่งเห็นใกล้ๆก็ยิ่งแน่ใจ เนี่ยแหละผัวในฝันของข้า ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เดี๋ยวใจเย็นก่อน เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ปีศาจ ปีศาจมันน่ากลัวมากมันบอกว่าจะจับข้ากินพี่ชายช่วยข้าด้วย
เจ้าบอกว่าเจ้าหนีปีศาจมาเหรอ
พี่ชงพี่ชายอะไรกัน นี่คือองค์เหนือหัว
ไม่เป็นไรคุณศรี นางกำลังตื่นกลัว ไม่เป็นไรนะ เจ้าไม่ต้องกลัวนะเจ้าปลอดภัยแล้วไปกับพวกเรานะ
พี่ชายช่างใจดีนัก ข้าเลือกไม่ผิดจริงๆ
เลือกอะไร
เปล่าจ้ะ
ถ้าเป็นอย่างที่นางว่า พวกมันก็คงจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก
จริงสิ งั้นพวกเรารีบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่า ไป
โอ๊ยพี่ชายข้าเดินไม่ค่อยไหว เดี๋ยวข้าด้วย
อะไรวะเมื่อกี้เห็นวิ่งปลอเลยเออวะ
อ้าว เจ้าพี่ เราไม่พักกันแล้วหรือเพคะ
จ้ะ แสงจันทร์นี่สาวชาวบ้าน นางบอกว่านางหนีปีศาจมา พี่ว่า เรารีบหนีจากที่นี่กันดีกว่า
เพคะ
นั่นใคร
อ๋อ นี่คนรักของเราเอง มาแสงจันทร์พี่ช่วยอุ้มลูกนะ
แล้ว เราจะยังไงต่อกันดีเพคะเจ้าพี่
ค่อยๆหาทางนะ ไป
ผัวข้า
จะหยุดเดินทำไมล่ะแม่สาวน้อย จะรอให้ปีศาจมันมาจับกินหรือไงฮะ
ปากเองนี่นะไอ้สัน ไป
นั่นผัวข้า
ตามมาเร็ว แสงจันทร์ระวังนะ เราเดินตามลำน้ำไปเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะถึงเมืองญาติของเรา ถึงที่นั่น เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
ขอเพียงได้อยู่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทไปทุกหนแห่ง แม้จะเริ่มต้นสักกี่คราข้าพุทธเจ้าก็หาเกรงกลัวไม่พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันก็เช่นกันเพคะ ขอเพียงแค่มีพระองค์อยู่เคียงข้าง
แสงจันทร์ พี่รักเจ้ากับลูกเหลือเกิน
ไม่จริง ผัวข้ารักข้า ผัวข้ารักข้าผัวข้ารักข้าคนเดียวปล่อยนะนะนะ
เฮ้ย คุณศรีจับนางออกไป
ไปออกไป นางเผือกไป ออกไป ไหนงูอะไรท่านโหน
ไม่ใช่หมายถึงงูในพระสุบินขององค์เหนือหัว นี่แหละเรียกงูกำ งูกำ อยู่นี่ไง
โอ้เฮ้ยทำไมแรงเยอะป่านนี้
หัวของข้า ต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น
คุ้มกันองค์เหนือหัว เรา
คุณศรี
อย่าดวงใจของข้า เจ้าทำร้ายข้าทำไม
เจ้าไม่ใช่เมียข้านางยักษ์อัปลักษณ์น่ารังเกียจ ทุกคนหนีเร็ว แสงจันทร์ตามมา
ไม่มีใครแย่งเจ้าไปจากข้า ได้ เจ้าต้องเป็นของข้า
คนทางนี้ ทางนี้
ไม่มีใครแย่งเจ้าไปจากข้าได้ เจ้าต้องเป็นของข้า
มันตามข้ามา เพื่อความปลอดภัยของทุกคนหนีไปซะ
ไม่นะเพคะเจ้าพี่
แสงจันทร์ไม่ต้องเป็นห่วงพี่พาลูกหนีไปไป
บอกว่ามาแตะต้องไง
แสงจันทร์อย่าแย่งกัน อย่า
พวกเราจะข้ามไปหาพวกเองไปแล้วพวกเราแล้ว
โอ้ยหมื่นสารเครื่อง คุณสี แสงจันทร์
เราอย่าแยกจากกันเลยนะเพคะ
แสงจันทร์ แสงจันทร์ พี่ข้ามไปไม่ทันแน่ พี่จะหนีไปอีกทาง จำไว้นะแสงจันทร์พี่รักเจ้ามาก แสงจันทร์ดูแลตัวเองด้วยแสงจันทร์
น้อย
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิต